We have some English vocabularies
ของ
in which we still don't study. That is why I would like to go ahead continue my tutoring or teaching. Are you ready now?
Yeah.
Very good. Okay. How about the next word? I already taught you for the word umbrella. So the next word is unicorn. I think that some of I am not sure that you do you know unicorn? What unicorn is?
แค่กินเลย
Unicorn is somewhat like, it is like animal. Yeah. When we talk about unicorn,
ไม่ทีเดียวไม่ได้ฉีด
unicorn animal, an imaginary wild creature like a horse with a single horn going from the front of its head. Come here, sit down. Hey, Jia Jia.
เดี๋ยว
U N I
U A I
C O
C O
R N
A L
unicorn.
Unicorn.
U N I
U A I
C O
C O
R N
L
unicorn.
Unicorn.
U N I M A U N I.
U N I
Look at this word. U N I
U N I
C O
C O
R N
I
unicorn.
Unicorn.
U N I
O A I
C O R N
I
unicorn.
Unicorn รู้ตั้งนานแล้วว่าคือยูนิคอร์นเดี๋ยว
U N I
N I
C O R N
I A
unicorn.
M คอน
U N I
O M I
C O
C O
R N.
N N
May I drink water, please? Say it. May I drink water, please? Say it again. May I
I
drink
May I drink water?
water, please? Say it again.
May I drink water?
Please.
Please.
Yes, you may. ไปเถอะเดี๋ยวไม่ได้กินลืมกันพอดีอ่ะ U N I
U N I
C O
C O
R N
N
unicorn.
N
U N I
U N I
C O
C O
R N
C O I
R N
I
unicorn.
L U N I C O R N unicorn.
UNICORN unicorn.
Very good.
อ่านยังไงอ่ะ
Akai, it's your turn.
อ่านยังไงอ่ะ
U N I
U N I
C O
C O
R N
I N
unicorn.
U
U N I
N I
C O
C O
R N
I
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
I N
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
I N
unicorn.
เอ๊ะมันจะเอ๊ะ
K K. Sit down, please. Sit down, please. No, no, not yet. U N I
U N I
C O
C O
R N
I N
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
I N
unicorn.
Unicorn. ใช่อาม่าก่อน
U N I
U N I
C O
C O
R N
R N
unicorn.
Unicorn.
Hey, don't play this one. U N I
U N I
C O
เจ๊เจ๊
R N
เอาขนมมา
unicorn.
เก็บไว้เจ๊
Do you want to try to read by yourself? No. Cannot remember?
เจ๊กินกระดาษฉันหมดแล้ว U N I
Okay. U N I C O
C O
R N
R N
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
R N
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
R N
unicorn.
Unicorn.
U N I
U N I
C O
C O
R N
R N
unicorn.
Unicorn. จะได้ไปดูเสร็จแล้วอะ
UNICORN
Unicorn.
UNICORN Unicorn.
กี่ อันอะ
Okay, good.
อ่ะกินสองอันไหม
เกี่ยม
ของพี่หมดแล้ว
กินแม่
ชัวร์มากคนหล่อ
ลิงบาบูเว้ย
กินอีกครั้งไหมชัวร์มากคนชัวร์
สองอันได้ไงอ่ะ ลิงกัง
ก็เขาได้มาจากครูแล้วตอน
ลิงกัง
อุ้ยเจ๊เจ๊
ลิงกัง
ตอนที่เรามาก่อนครูให้เรา
ปลาปลาลิงกังปลาปลาปลา
ฉันเหมือนตอนที่ครู
กากากาลิงกังกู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 ลิงกวางกูลิงกังลิงกังกูดูดูดูลิงกูว่าจะลิงกระดูกหมากระดูกกระดูกหมา
ได้แค่หนึ่งอัน ปิดบีบ
ครับขอประทานโทษครับพอดีครูจดตารางให้ผิดวันนี้น้องไตตันน้องไตตันนะครับเลิก6:30เพราะว่าเขาเริ่มเรียน5 โมง
ไททัน
ครับแจ้งคุณพ่อเริ่มเรียน5 โมงเลิก6:30เฉพาะวันนี้ช่วยแก้เวลาให้ครูหน่อย
เอา
ใช่ครับใช่เพราะว่าวันพฤหัสมันจะเป็นรอบ basic นะครับรอบแบบพื้นฐานนะครับ ปูพื้นฐาน
อย่างนี้ทำอย่างนี้
ครูลืมไปว่าเขาจะมีเรียนปนกับรุ่นน้องด้วย
ก็เลย
ขอโทษขอประทานโทษทีนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคนที่จัดตารางเรียนนะคือครูเอื้องแต่ว่าพอดีแบบว่าครูเอื้องเขาหลบฝุ่นPM ไปอยู่สาขาสอง
ฟันเลย
ครับตกลงช่วยแก้ตารางนะครับวันนี้นะครับเป็น5 โมงถึง6:30เพราะฉะนั้นวันนี้น้องไตตันกลับ6:30เดี๋ยวช่วยเรียนคุณพ่อเขาด้วยนะครับ
ฮะแต่ต้องเรียน 4 โมง
ครับขอบคุณครับ
จับไหม
อืม
ใครเป็นไททัน จับดู เฮ้ย เขียนว่าอะไร เฮ้ยมันนี่มันไททัน เขียนว่า อันนี้มันบอกว่ามันเป็นไททัน มันบอกเป็นไททัน แล้วก็กี่เหรียญอมเลย แล้วก็อยู่ติดอยู่ข้างบน แล้วเสียบ กี่เหรียญ ไททัน
ครับเดี๋ยววันนี้น้องภูมิเลิก6:30นะพอดีช่วยแก้เวลาให้ครูทีครูลืมไปว่าวันนี้ภูมิมาเขาเรียนเป็นแบบปรับพื้นฐานกับรุ่นน้องนะครับเขาก็เลยเรียนเป็น5 โมงถึง6:30เฉพาะวันนี้ช่วยแก้เวลาให้ครูที
ไททันภูมิอุ้ย
ขอโทษนะครับที่ครูพอดีที่ครูแบบว่าสับเพร่าพอดีปกติเนี่ยคนจัดตารางเนี่ยจะเป็นครูเอื้องแต่ว่าครูเอื้องอยู่สาขาสอง
ได้ที่เขา ชีดับ
ครับครับครับแก้ตารางให้ครูหน่อยนะครับ
อ่ะผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
เลิกดาวอ่ะ ให้หน่อย
ลูกป้า
ฮะ
เพื่อนเขาอยู่สาขา
ฮะ
สาขาสองลูกสาขาสองมันไม่มีPM
5 บาท
เพราะว่ามันเป็นบ้านเดี่ยว อ่าสาขาสองอะจริงๆอะสวยกว่าที่นี่อีกแต่ว่านักเรียนที่นี่เยอะกว่า
ขายปะ
โอ้น่าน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  โอ้ย
ตอนนี้พับ
ถ้าเกิดทำเก้าอี้หล่นอีกทีครูแจ้งตำรวจจับนะ เออ เดี๋ยวครูโทรเรียก191เลย
919191
Next word.
เรียกเขา
Under, lower position, in or to a position below or lower than something else, often so that one thing covers the other.
มัน เลือกมาดูดิ
U N
พี่เจทำอะไรอ่ะ
Hey, U N
U N
D E R,
D A R
under
and
ใต้
by
U N
U N
D E R
D A R
under
and by
ใต้ U N
U N
D E R.
D A R
Yes, you may. Under.
and by.
Yeah.
จะดีดอกตามรูอัพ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 มองกี มองกีมองกีกูกูกูพี่เจ๊พี่จะทำอะไรถูกไหมเมื่อก่อนจะจอดที่นั่นเฉยๆเลยแล้วจอดอยู่ที่เป็นรูได้ด้วยจะต้องมาดูว่าดูโอ้โหว้าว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 ไม่สองจิ้ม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 ไหมไม่จิ้มไหมเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเพราะว่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
Yes, yes, you may.
มี
อย่าอย่าอะไรจะไปทำอะไรคะ
อยู่นี้
แหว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 
Hey, stop. U N
U N
D E R,
D R
under
under
ใต้
ใต้
U N
U N
D E R
D R
under
under
ใต้
ใต้
U N
U N
D E R
D R
under
under
ใต้
by
U N
U N
D E R
D R
under
under
ใต้
U
U N
N U N D
D E R under ใต้
R under U
U N D E R under ใต้
N D R under ใต้
มันหมด
U N U N
ครับ
ของพี่บีวันเลยเนี่ยของพี่บีวัน
U N D E R under
U N D
ใต้ U N D E R under ใต้ นักเรียนพยายามทำนักเรียนพยายามทำเหมือนกับคุณเติร์ดคุณเติร์ดเนี่ยนะเวลาครูอ่านของคนอื่นเขาก็จะอ่านตามแล้วเขาก็จะจำของเพื่อนได้ทุกคน ให้คุณทำตามอย่างเขาไม่ใช่นั่งคุยกันเล่นกันเข้าใจหรือเปล่า มันต้องเรียนแบบนี้มันถึงจะคุ้มค่าเรียน เข้าใจไหมเออมีสมาธิกับการเรียนสิลูก U N ไม่ต้องรอครู D E R under ใต้ เวลาอ่านก็ดูตามไปด้วย U N D E R under ใต้ เนี่ยแค่อ่านตามครูตามเพื่อนเนี่ยกลับบ้านไม่ต้องไปนั่งท่องละจำได้หมด U N D E R under ใต้ U N D E R under ใต้ ได้ได้ ดีมากที่พยายามอ่านเอง U N D E R under ใต้ U N D E R under ใต้ Very good. U N D E R under ใต้ U N D E R under ใต้
U N D E R under ใต้ U N D E R under ใต้
Hey, sit down.
หมอลำนะหมอลำ เด้งเด้งเด้งโอ้เด้งโอ้ยเยี่ยมหมา
เอ้ยไม่
จริงจริง
Hey, JJ, where is your worksheet? Pick it up. Pick it up now. Pick it up. Sit down, please.
ควางควางควาง
Okay. How about the next word?
ถ้าจะ
How about the next word?
วาดรูปตามเช่นนี้โอเคไหม
เส้น
Uncle, uncle, the brother of someone's mother or father, or the husband of someone's aunt or uncle. U N C L E uncle ลุง U N C L E uncle ลุง
หาให้เงินนะตัวนึง
U N C L E uncle ลุง U N C L E uncle ลุง
U N C L E under N O
U N
U N
C L E
C L E
uncle
อย่า
ลุง
U
U N
U N
C L E
C L E
uncle ลุง
U N C L E uncle U N C L E uncle
Very good.
สวัสดี
เอาไทยเอาไทย It's your turn.
ว่าแค่ตรงนี้นะสิริ
U N C L E uncle ลุง U N
U N
C L E
C L E
uncle ลุง
นั่นก็แบ็ค
U N
ชื่อแบ็ค
C L E uncle
อะไร
ลุง U N
ตลอดการ
C L E
เรา
uncle ลุง
U N C L E N
U N
U N
C L E
C L E
uncle
Uncle
ลุง U N
U N
C L E
C L E
มาเข้าเลย
ครับแมรี่เลิก6:30ครับ ใช่ ครับผมครับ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 
ตัว
ถึงตาใครแล้ว
ตาลิงบาบู
ปลาตัวนี้ไง
U N C L E
C L E
uncle
อังเคล
ลุง
แรง
U N C L E uncle ลุง Yes, good. U N C L E uncle ลุง U N C L E
ไอ้เหี้ยมึงบอกละ
uncle
บอกละ
ลุง
บุญนานะ
U N
U N C L E
C
เอาคือ
ชื่อ
ข้า
แมรี่
U N
ชื่อว่าแมรี่
พ่อกูสั่งว่า
C L E uncle ลุง
อะไร
U N
U N
C L E
C L E
uncle
Uncle
ลุง U N
U N
C L E
C L E
uncle
Uncle
ลุง
UNCLE อังโคลุง
ก็ รู้ได้ไหม
UNCLE อังโคลุง
ก็บอกอะไรก็บอกเอาไปด้วยว้าวว้าว
แม่งโค พ่อมึงอะ
อะไรบ้าบ้า
Ah, we will learn the last page. Please open the last page. Here, the last page.
บอกว่า
Van, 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 vehicle, a medium size Road vehicle used especially for carrying goods that often has no windows in the sides at the back.
โอ้
VAN
VAN
van รถตู้
VAN
แวนรถตู้
ตรงแขนนี่
No, not this page. Not this page. This one.
ใครวะหนูว่าประตูใช่ป่ะ
VAN van รถตู้ VAN van รถตู้
อีวลา
VAN van รถตู้ VA เอมี่ pay attention อ่านดีๆ VAN van รถตู้ VAN van รถตู้ VAN van รถ
VAN
VAN van รถตู้ VAN van รถตู้ VAN van รถตู้ VAN van this word VAN van รถตู้ Speak loudly. VAN van รถตู้จันเจ้า Stop boasting now. VAN van รถตู้ VAN van รถตู้ Good.
น้อง
VAN
เดินเดิน
VAN van รถตู้ VAN van รถตู้
น้อง
Very good.
เสร็จแล้ว
VAN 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 รถตู้ Again, please.
VAN
ถูก Read it. Van รถตู้
VAN แวนรถตู้ VAN แวนรถตู้
Okay.
เรียนจบ
How about the next word is Vase, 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 vase. A container used for holding cut flowers or for collection. VASE vase แจกัน VASE vase แจกัน
เจกัน
พี่ฝาว
เจกันอะไรเจ
พี่ฝาว
VASE vase แจกัน VASE vase แจกันไซเรน
เออก็แก
ไอ้นะ
นี่แก
VASE vase แจกัน VASE vase แจกัน
ครูหนูชอบมาเบี้ยวอ่ะสะบัดแล้วครูก็
อ่าวไทย VASE vase แจกัน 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 VASE vase แจกัน
โยโย
VASE vase แจกัน ASE
เวสแจกัน
Hey, Titan, don't stop playing game now. Stop playing your game now.
ฮะ
Don't play game. Are you playing game?
เขาบอกไม่ได้
Okay, good.
ไม่ได้เค็มครับ
VASE vase แจกัน VASE vase แจกัน It's your turn ภู vase แจกัน
VASE vase แจกัน
Again.
ASE vase แจกัน
เจเจีย VIOLIN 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 VEST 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 vest.
ผมมากมากเลยวะ
Hey.
ใจเลยพูดไม่
V I O
V I O
L I N
L I
Y O N
Y O
V I O
V I O
L I อะไร นี่ภูมิว่าอะไรน้อง จะจันเจ้าเมื่อกี้ภูมิว่าอะไรจันเจ้าเปล่า หยุดนะ
ครับผม
อย่าให้ครูได้ยินคำที่บูลลี่นะ อย่าเด็ดขาดนะ เข้าใจหรือเปล่า เราเป็นพี่เขาไปบูลลี่น้องได้ยังไง V I O L I N Y O N V E S T West V E S T West. Okay, we have two words. If you repeat after me for two words, I will allow you to go home, to leave. อ่านสองคำพร้อมครูอ่านสองคำพร้อมครู V I O
V I O
L ดูตามด้วย L I N Y O N V I O L I N Y O N คำสุดท้าย the last word V E S T เบาๆ West เตอร์ครับ V E S T West เตอร์ครับ Okay, you can leave, you can go home now.